Yo hello กราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมชาว Shinobi Life 2ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมา เอาโค้ดนะครับ แจกโค้ดนะครับ บอกเลยว่า โค้ด อัปเดตมาใหม่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ คือผมไม่ค่อยได้อัพลงมานะครับ แต่ผมก็แอบแอบเข้ามาเล่นอยู่นะครับโค้ดแรกนะครับ โค้ดแรกเป็นโค้ด 90 spin นะครับ เดี๋ยวจะไปไวๆนะครับ โค้ดที่2นะเป็นโค้ด double EXP นะครับ 1 ชั่วโมง ผมจะยังไม่ใส่เลยกันนะ โค้ดที่3นะครับ เป็นโค้ด 50 spin นะครับ แล้วก็อีก 5,000 real coin นะครับ โค้ดต่อมานะเป็นโค้ด 90 spin นะครับ 90 spin โค้ด 30 spin นะครับ แล้วก็ โค้ดนี้มันโค้ดเก่าหรือเปล่าโค้ด 150 spin แล้วก็ 10,000 real coin เนี่ย ไม่แน่ใจเป็นโค้ดเก่าหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองใส่ดูแล้วกัน เอ้า ไม่ใช่ครับ เป็นโค้ดใหม่นะครับ ได้มาอีก 10,000 real coin นะครับ แล้วก็อีก150 spin นะครับ แล้วก็โค้ดอีก 200 spin นะครับ 200 spin ได้ไหมเอ่ย โอเค 200 spin หน้า โอ้ย ไม่ใช่นี่ ผิดอันหรือเปล่า อ่ะ 200 spin นะผมใส่ไว้ได้แล้วนะครับ น่าจะเป็นโค้ดเก่านะ 200 spin เนี่ย อ่ะ คือผมไปแอบซุ่มหาของมาแล้วนะครับ ผม จะว่ายังไงล่ะ จะดีใจก็ไม่เชิงนะครับ จะว่าเฉยๆก็ว่าได้นะ คือผมไปได้ดาบปีก้าเบดมานะครับ คือหาเจอเซิร์ฟเดียวเลยนะ คือไม่ได้จะตั้งใจไปหามันตรงๆด้วยประเด็น แต่ก็เอาเป็นว่าได้มาแล้วนะครับ ก็แอบดีใจหน่อยๆนะ เดี๋ยวรอดูรีวิวอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ อ่ะ บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไปละ